เป็นการเติมเต็มความฝันวัยเยาว์นะคะ เพราะอุ้มเนี่ยอยากจะนั่งขับโกคาร์ทเนี่ยเล่นมาริโอคาร์ทมาตั้งแต่เด็กๆแล้วทุกคน ที่อุ้มชอบมากเลยคือโซน วี อาร์ ทุกคน คุณมาชกมวยนะคะ มาเล่นเทนนิสมาตีปิงปองกันได้เลยตรงนี้
ยิงก่อนยิงก่อนเดี๋ยวค่อยพูด
ไม่เข้าเว้ย
<laughs> โอ้ไม่
มีนี่แอร์ฮอกกี้นะ หรือว่าจะเป็นนะคะ ไอ้ที่เป็นบาสนะ ที่เราสามารถชูตเล่นได้เนาะนอกจากจะมีปิงปองแล้วนะคะ
อ่ะใช่แล้ว
เขายังมีกีฬาใหม่ที่ชื่อว่าปาเดล และด้านหลังนี้นะคะ ก็ยังมีในส่วนที่เป็นโกคาร์ทเป็นอีโกคาร์ทใช่ไหมพี่เสือ
ใช่แล้ว
ใครบอกว่ามาบรรทัดทองแล้วมีแต่ร้านอาหารนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมายังสวนสนุกในร่มแห่งแรกและแห่งเดียวในบรรทัดทอง ที่นี่ค่ะเป็นเหมือนแหล่งรวมเกม arcade ต่างๆ แล้วก็ยังมีนะคะเครื่องเล่นเนี่ยเยอะแยะมากมายเนี่ยสำหรับเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ ว่าแต่ว่าคนนี้เฮ้ยทำไมหน้าตาคุ้นๆมาไงเนี่ยพี่
เอ้า พี่มาอยู่ที่ PlayerBox ตั้งแต่เช้าแล้ว
มาแต่เช้าเลย
ใช
มาแล้วไม่ชวนกันด้วยนะ
่ อ่าแน่นอน
แล้วที่นี่มันมีอะไรเนี่ย นอกจากตัวเกมแล้วมีอะไรอีกไหมพี่
มีเกมแล้วก็ยังมีโซนกีฬาด้วยนะ
เมื่อกี้อุ้มเห็นมี วี อาร์ ด้วยพี่ไปเล่นมายัง
ถูกต้องยังยังเดี๋ยวว่าจะไปลอง แต่ว่าตอนนี้แข่งรถแข่งชนะอยู่คนเดียวเลย
ทำไม ชนะอยู่เดียว
อยากแพ้อ่ะ
อยากแพ้
ใช่
เล่นไหมล่ะ
มาดวลกันหน่อยดีกว่า
เอาสู้เลยสู้ปะสู้สู้
อ่ะ
เริ่มวันนี้โซนแรกนะคะ โซนนี้คือโซน Racing Simulator ทุกคน เป็นการเติมเต็มความฝันวัยเยาว์นะคะ เพราะอุ้มเนี่ยอยากจะนั่งขับโกคาร์ทเนี่ยเล่นมาริโอคาร์ทมาตั้งแต่เด็กๆแล้วทุกคน แต่ว่าตัวนี้นะคะ PlayerBox จัดให้จัดเต็มมาก เพราะว่าเขาใช้นะเป็นตัว Go Kart Pro ทู Go Kart Pro ทู ตัวนี้นะคะ คุณสามารถเอามา sync กับเกมแบบนี้ได้ หรือว่าจะไปขับนะคะ บนสนามจริงเนี่ยก็ทำได้เช่นเดียวกันเนาะ อย่างเนี่ยตัวนี้ค่ะเขาจะเอามาต่อเนี่ยกับตัว Nintendo Switch นะคะ มีทั้งหมด หก station คุณสามารถเล่นคนเดียวก็ได้นะ หรือว่าจะชวนเพื่อนๆมา หก คนนะคะ มาเล่นด้วยกันก็ได้ ตัวจอยตัวนี้ค่ะจะ built in มานะสำหรับเล่นในเกมก็ได้ แล้วก็ออกไปขับจริงๆได้ ส่วนนะคะในเวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยเราสามารถเหยียบคันเร่งนะ หรือว่าเหยียบเบรกได้ และตัวนี้ค่ะยังมาพร้อมกับระบบนะคะ สามร้อยหกสิบ องศา Haptic Feedback มันก็จะ sync กับในเกมนะ คุณเนี่ยเวลาที่คุณเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะสั่นไปด้วยทำให้เล่นเกมเนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้น ส่วนใครอยากจะยกชุดนี้ไปไว้ที่บ้านนะคะ ก็ติดต่อทางโมเดลวิวได้เลย เดี๋ยวขอเล่นเกมก่อนแล้วกัน
นอกจากจะมีโซนที่เชื่อมต่อกับ Nintendo Switch แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยยังสามารถเชื่อมต่อกับ PlayStation ได้ด้วยนะ อย่างเกมที่เล่นอยู่ตอนนี้นะครับเป็น เอฟ วัน Series นะครับ แล้วก็ได้ feeling ดีมากๆ เพราะว่ามันมีการสั่นสะเทือนบนรถด้วยนะครับ ปกติเราเล่นบนจอยใช่ไหมอันนี้เราขับบนรถจริงเลยนะครับ ก็ถือว่าให้ feeling ที่ดีมากๆเลยนะฮะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีเกม วี อาร์ ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่โซน วี อาร์ กันเลยนะครับ
มากันอีกโซนนะคะที่อุ้มชอบมากเลยคือโซน วี อาร์ ทุกคนให้ทุกคนเนี่ยได้มาลองใส่แว่น วี อาร์ นะคะ อย่างที่พี่เสือใส่อยู่ Cubico สี่ นะ เล่นเกมนะก็จะมีพวก All in One นะคะ Sport วี อาร์ นะ คุณมาชกมวยนะคะ มาเล่นเทนนิสมาตีปิงปองกันได้เลยตรงนี้เรียกว่ารวมกันอยู่ที่นี่แล้วที่ PlayerBox นั่นเอง
อ่าตอนนี้นะครับเรามาเล่นอยู่ที่โซนเกมคอนโซลนะครับเป็นเกม เอฟ ซี ยี่สิบสี่ นะหลอกน้องอุ้มมาเตะบอลนอกจากนั้นเนี่ยยังมีเกม เอ็น บี เอ ด้วยนะครับแล้วก็ Tekken แปด รวมถึง Street Fighter ก็มีนะครับก็สามารถที่จะมาเดินดูได้เลยนะครับว่าโซนไหนเป็นเกมอะไรนะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีเกม Nintendo Switch ด้วยนะครับแล้วก็ยิงก่อนยิงก่อนเดี๋ยวค่อยพูด
ไม่เข้าเว้ย
โอ้ไม่เข้านิดเดียวอ่านอกจากนั้นยังมีเกมของ Nintendo Switch ด้วยนะครับเป็นเกมสปอร์ตแล้วก็ Overcooked นะรวมถึงเกมอื่นๆอีกมากมายกว่า สามสิบ เกมเลยนะครับแล้วก็ยังมีเพิ่มขึ้นอีกด้วยมากกว่าสามสิบเกมด้วย
ใช่ไม่อยากเล่นแล้วอันเนี้ยเพราะว่าแพ้ไปเล่นอย่างอื่นดีกว่าไม่เอาไม่เลิกเลิกไม่เล่นละ
เดี๋ยวก่อนสิเมื่อกี้จะเข้าอยู่แล้ว โอ้โหมีงอนด้วย
และนี่นะคะมีเกม arcade เนี่ยเยอะแยะมากมายนะมีตู้ด้วยนะคะมีนี่แอร์ฮอกกี้นะหรือว่าจะเป็นนะคะไอ้ที่เป็นบาสนะที่เราสามารถชูตเล่นได้เนาะแล้วมีอะไรอีกพี่
อ่ะ นอกจากนั้นยังมีเกม Soccer Table โอ้ยโอ้โหหลอกกันอย่างนี้
มี soccer table มี soccer table นะแล้วก็มี Guitar Hero นะคะแล้วก็มีบาสเดี๋ยวเราไปเล่นบาสกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
หลายกาจนัก
เย
โอ้ย้ แพ้เลยอ่ะ
นอกจากเกมแล้วพี่เสือนี่คุณเก่งหรือเปล่าปิงปองอ่ะ
ครับ ฮ่าบอกเลยว่าเคยได้รองแชมป์
ยังไง
แข่งอยู่สองคนทั้งทัวร์นาเมนต์
เหนื่อยใจด้านหลังตรงนี้นะคะเป็นโซนกีฬานะนอกจากจะมีปิงปองแล้วนะคะเขายังมีกีฬาใหม่ที่ชื่อว่าปาเดลพี่เสือ
<laughs> ใช่แล้ว อ่า
ปาเดลนี่มันเป็นยังไงนะ
ก็เป็นเหมือนคล้ายๆเทนนิสเป็นมันคือพาเดลเทนนิสเดี๋ยวเราลองไปเล่นดูกัน
อ่า อ่า อ่าเขาบอกว่าประมาณสี่คนขึ้นไปนะคะจะมันรวมอยู่ในแพ็กเกจแหละ
นะครับ อ่า ครับผม
นะหรือว่าจริงๆมาจองคอร์ตเพื่อเล่นเลยก็ได้นะคะแล้วด้านหลังนี้นะคะก็ยังมีในส่วนที่เป็นโกคาร์ทเป็นอีโกคาร์ทใช่ไหมพี่เสือ
อืม ใช่แล้ว
เออ
นะครับใครที่เล่นเกมแล้วนะครับอยากไปขับโกคาร์ทจริงๆเนี่ยได้เลยนะครับ
อืม มีเหมือนกันเนาะ Eco Kart by Monowheel นั่นเองอ่ะพร้อมแล้วไปสู้กันดีกว่า
ถูกต้อง อ่าต้องดวลกันหน่อยแล้วรองแชมป์ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
อุ้ย โอ้โหมันตรงกันไหมไปมาเราอยู่กันมาสองชั่วโมงแล้วพี่เสือที่ PlayerBox เนี่ย
ใช่แล้ว สนุกมาก
เฮ้ยมันมากมันมากอยากให้ทุกคนได้มาลองเลยเนาะ
ใช่แล้ว อ่า
เออจริงๆเนี่ยที่เนี่ยไม่ได้เหมาะเฉพาะสำหรับเด็กอย่างเดียวผู้ใหญ่น่าจะชอบมากเลย
อืม ใช่พาเพื่อนพาแฟนครอบครัวก็ได้เพราะว่ามี่โซนที่แบบเล่นได้พร้อมกันหกคนด้วย
เออ ใช อ่าถูกถูกแล้วก็ไม่แพงนะชั่วโมงละสามร้อยบาทพี่เสือเออชั่วโมงละสามร้อยบาทสามารถเล่นนะคะที่เราเล่นกันได้ยกเว้นแบบโกคาร์ทนะอันนั้นแยกกันออกไปนะคะ
อ่า ครับผม อืม อ่าครับผม ใช่
ถ้าสมมติใครอยากมาเนี่ยที่ PlayerBox อยู่ตรงไหนพี่เสือ
เขาตั้งอยู่บนถนนบรรทัดทองนะครับหรือว่าสังเกตง่ายๆตรงซอยจุฬา ยี่สิบแป ด หรือว่าสังเกตที่
อ่า
CQK หมาล่าก็ได้
ตรงข้าม CQK นะยิ่งใหญ่อลังการนะคะอาจจะกินข้าวเสร็จแล้วก็มาหรือว่ามาก่อนแล้วค่อยไปกินหม่าล่านะ
ถูกต้อง ใช่แล้ว อ่า
ที่นี่มีที่จอดรถนะคะ
ใช่
ครบถ้วนมากๆนะอ่า
ครับผมเขาเปิดสิบ โมงถึงเที่ยงคืนนะครับไม่มีวันหยุดนะ
อืม
เปิดทุกวันเลยใช่แล้ว
เปิดทุกวันเลย ถึงเที่ยงคืนแปลว่ากลางคืนเนี่ย กินอย่างเดียวนะ อาจจะแบบอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสุขภาพไม่ดีค่ะกินเสร็จปุ๊บมาเล่นต่อได้อีก
อ่า ถูกต้อง
นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะ เราสองคนขอฝากนะ เรียกว่าเป็นสวนสนุกแห่งใหม่
ครับผม อืม
นะที่บรรทัดทองนะคะ พร้อมกับเป็นเกม arcade ที่แบบ work มากๆเนาะขอฝากไว้ประมาณนี้นะคะกับ
ใช่แล้ว
PlayerBox วันนี้ไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไปเล่นกันต่อดีกว่า
ไปไปเล่นเนี่ย